thought <laughs> <laughs> บายดีเนาะทานผู้สวมมือใน,นกะอยู่กับน้องหน้าเนาะมือใน,นกะสิภาพไปกินสมสมมะขามเนาะเป็งนัวนอนนีนเป็นนัวผ่มีหนับตานเนาะอย่าให้มะ บ่อยากเนาะเไปแดกจะนงเลยแล้วตอนนี้เขากัไดนะ้ตอนนี้การรงไปกินสมมาคามเขากับไปหาสถานทีนั่งกินเนาะเขายยนูะ่หน้เากงไปั่งกินเท่าแคมไฮแคม,มน,นะ ตอนนี้ค่ะก็มาหอดนะเดินนะกินกับให้ล่าเขาจะมากินข้างไหหล่เลยตอนนี้เขาก็มินมาคามปลากระยิงเงินนี้เนาะ แถบมะแถบกินน่ากับเขาต่างใส่พักนี้ยงน้ำแจแสบพักนี้ามก่อยกับประแดดเนะอืมอืม มันแย่เลยเนะาะพวนแยเพชรมันฮืมนี่มาคามเขาเป็น,นยังไงไทยกับ

mọi nhẹ, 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 nhẹ. Ủa? Ủa? Bữa đang không nó nhẹ. ạ bằng mọi người mọi người mọi người mọi lại mọi người này bữa này, bữa này. Bữa này, bữa này. Đó, Nào nào, Ừ. Nè Đi xuống Con ờ. đi hả tui <laughs> đi không nhìn <laughs> mà đi xuống Xem bị này tui chân này Mày nha mà điện này, này, nó, này. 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 <cười> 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 กินแล้วก็แซ่บพงยางพันธุ์ใครทำอยาใหญ่ๆเลยเนะาะใครพงยางพันธุน้ง